ก็สวัสดีครับ วันนี้เรามี iPhone XR เปิดไม่ติดชาร์จไม่เข้า งานส่งจากเพื่อนช่างนะครับ เราไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกก็ให้ทำการแกะจอออกมาก่อนนะครับ ด้วยเครื่องมือพิเศษ ในการแกะจอก็ต้องระมัดระวังนะครับ พลาดนิดเดียวจอแตกได้เลยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการแกะโคแบตออกนะครับ เพื่อที่จะทำการ test ด้วย power supply นะครับ เพื่อดูการกินกระแสของตัวบอร์ดนะครับ ก็จากการตรวจสอบนะครับ พบว่าเมนบอร์ดตัวนี้ช็อตนะครับ ให้ทำการถอดเมนบอร์ดออกมานะครับ เพื่อทำการซ่อมและแก้ไขนะครับ หลังจากที่เราแยกเมนบอร์ดออกมาแล้วนะครับ เราก็จะทำการตรวจสอบเมนบอร์ดด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ เพื่อที่จะหาจุดเสีย
ตำแหน่งที่จุดเสียจะอยู่ที่ใต้ฝาซิงค์ครับ เราต้องทำการแกะฝาซิงค์ออกก่อน เพื่อที่ทำการแก้ไขได้
ในการหาจุดเสียนะครับ เราจะทำการรมควันด้วยยางสนนะครับ เพื่อที่จะหาจุดที่ช็อตนะครับ จากนั้นเราก็ทำการจ่ายกระแสไฟไปที่เมนบอร์ดนะครับ ตำแหน่งในการจ่ายกระแสไฟก็ต้องจ่ายให้ถูกนะครับ ถ้าจ่ายผิดไปเข้าผิดวงจรนะครับ ก็จะทำให้ตัวเมนบอร์ดเราช็อตได้นะครับ
หลังจากซ่อมเมนบอร์ดเสร็จแล้ว เราก็จะทำความสะอาดเมนบอร์ดทั้งหมดเลยนะครับ แล้วประกอบฝาซิงค์เข้าเหมือนเดิมเลย ขั้นตอนนี้จะทำการบอลขา ไอ ซี ใหม่นะครับ เพื่อที่จะวางลงไปในตัวเมนบอร์ดเราเหมือนเดิม ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้ช็อตนะครับ แต่มันจะเกี่ยวกับวงจรที่ช็อตนะครับ เลยต้องทำการถอดออกมาก่อน ถ้า ไอ ซี ไม่เสียเราก็จะทำการใส่ ไอ ซี เข้าไปเหมือนเดิมจากนั้นทำการ test ระบบก่อนที่เราจะทำการประกอบเครื่องเข้าไปหลังจาก test ระบบเสร็จขึ้นมาหมดแล้วนะครับ ว่าไม่มีตัวไหนช็อตแล้ว เราก็ทำการประกอบเครื่อง เตรียมพร้อมส่งคืนให้ลูกค้านะครับ ขอบคุณครับ